ความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สัพเพหิ เมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว สำหรับ วันนี้พระอาจารย์ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ให้กับท่านทั้งหลายได้เข้าใจถึง สัจธรรมความเป็นจริงแห่งการพลัดพราก ซึ่ง ได้แสดง หลักธรรมในส่วนของพระบาลีเอาไว้ณเบื้องต้นแล้วว่าสัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว แปลเป็นภาษาไทยว่าเราจะต้องละเว้นเป็นประการต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เตือนสติของพวกเราทั้งหลาย ให้พิจารณาถึงความพลัดพรากจากของรักจากคนรัก ไม่ว่าจะเป็นบุคคล สิ่งของหรือแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ก็ต้องมีการพลัดพรากจากกันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่จากเป็นก็จากตายไม่จากร้ายก็จากดี ไม่จากช้าก็จากเร็ว ซึ่ง มันจะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนไม่ว่าเราจะจากเขาไปหรือเขาจะจากเราไป ดังนั้นแล้ว การที่ เราท่านทั้งหลาย ได้พิจารณาถึง หลักธรรมข้อนี้ เราจะได้ตระหนักรู้ว่าความพลัดพรากนั้นจะต้องเกิดขึ้นกับเราแน่ สักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะพลัดพราก เราจะต้องรู้จักบริหารจัดการ ให้ดี เช่นการที่เรามีสิ่งของอยู่ เราก็ต้องรู้จักรักษาและรู้จักใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อถึงเวลาที่จะต้องพลัดพรากก็ให้ไปในทิศทางที่เราต้องการเช่น เอาไปลงทุนเอาไป ซื้อของมาเพื่ออุปโภคบริโภคหรือเอาไปทำบุญเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงญาติพี่น้องให้เป็นสุข นี่คือ สิ่งที่เราบริหารจัดการความพลัดพรากไปในทางที่ถูกต้องเพื่อเป็นเสบียงบุญสืบต่อไป แต่อีกในหนึ่งถ้าเราไม่บริหารให้ถูกต้อง ไม่วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไปเช่นด้วยอัคคีภัยวาตภัยอุทกภัย หรือโจรภัยหรือแม้กระทั่งตัวเองทำให้มันอันตรธานหายไปด้วยอบายมุขต่างๆดังนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งมันไม่จากเราไปแต่เราก็ต้องจากมันไปด้วยเหตุต่างๆเช่น การที่จะต้องจากไปอยู่อีกที่หนึ่งหรือการตายจากกันไปก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บุคคลหรือสิ่งของก็ตาม เราจะต้องบริหารจัดการให้ดี เพื่อ ให้เรานั้น ได้ ใช้ สิ่งที่มีอยู่ซึ่งกันและกันนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น บุตรธิดา กับมารดาบิดานั้นเมื่อยังอยู่ด้วยกันก็ควรที่จะ ดูแล เอาใจใส่กันเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเมื่อตายแล้วจะต้องไปนั่งเคาะโลง ยืนเคาะโลงให้ท่านมากินอาหาร ที่เราได้เอาไปให้ ในความเป็นจริงแล้วเราควรที่จะดูแลท่านด้วยปัจจัยสี่ต่างๆมีอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเงินทองเข้าของนานาเป็นต้น ให้ท่านเกิดความสุขกายสบายใจ นะ อยู่ด้วยกัน ก็ต้องพูดจากันดีๆมีความสุภาพอ่อนโยนให้ความเคารพนอบน้อมต่อท่าน นี่คือสิ่งที่เราจัดการบริหาร ในการอยู่ร่วมกันให้ดีที่สุด ไม่วันใดวันหนึ่งไม่ว่าเราหรือท่านก็ต้องจากกันแน่นอน อย่างคุณโยมพ่อคุณโยมแม่ของพระอาจารย์ท่านก็ได้จากไปแล้ว นะ แต่ลูกบางคนก็จากไปก่อน ก็มีตั้งหลายคน นะมันไม่แน่นอนบางทีพ่อแม่ไปก่อนลูกบางทีลูกไปก่อนพ่อแม่ก็มี นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้เราตระหนักรู้ และเรียนรู้จากความเป็นจริง เพื่อให้เรานั้นรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ก่อนที่จะแย่แล้วแก้ไม่ทันเพราะว่าถ้าจากกันไปแล้ว การที่จะกลับมานั้น มันเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะ การจากกันด้วยความตาย นะถ้าจากกันไปเรียนไปศึกษาไปทำงานที่อื่นมันก็ยังพอมีเวลาที่จะกลับมาหากันได้สักวันหนึ่งวันใดได้ แต่ถ้าจากกันด้วยความตายแล้วไซ มันเป็นสิ่งที่กลับมาได้ยาก นะแทบจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาได้เลยทีเดียวดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะจากกัน เราก็ต้องใช้สติใช้ปัญญา บริหาร นะในสิ่งที่มีอยู่ร่วมกันให้ดี แม้กระทั่งตัวเราเองก็เหมือนกัน เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องบริหาร ชีวิตของเรานั้นให้ดีมีคุณภาพบริบูรณ์ไปด้วยทานศีลภาวนามีสติปัญญาใช้ในชีวิตในทางที่ถูกในทางที่ควรให้เกิดบุญกุศลอย่างสุดความสามารถเต็มกำลังเต็มศักยภาพของเราด้วยประการฉะนี้แลขอให้ บุญกุศลของเราท่านทั้งหลาย จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยเป็น ปัญญาบารมีนำพาท่านทั้งหลายพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงถึงความพลัดพรากและดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด